6 ราศีเตรียมตัวเป็นเศรษฐีป้ายแดงนะครับ เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยย้ายราศีนั่นเองนะครับ เตรียมรวยยาวๆไปเลย โดยหมอบอยเคลียร์ชัดออกมาโพสต์เรื่องราวนี้ เดี๋ยวนัตตี้อ่านให้ฟังดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งคำทำนายของหมอบอยเนี่ยบอกไว้ว่าดาวศุกร์นะครับจะย้ายเป็นเกษตราธิบดีนะครับ คน 6 ราศีเนี่ยเป็นคนที่ไม่อายทำกินนะครับ ไม่เคยหมิ่นเงินน้อยนะครับ มีความอดทนสูงมาก แล้วก็ยิ่งใครมาดูถูกเนี่ยยิ่งสู้นะครับ ช่วยเหลือคนอื่นมาเยอะนะครับ แต่ก็เจ็บมาเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตั้งแต่ 19 มิถุนายนนี้นะครับ จากนี้ไปเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรเดินหน้าเร็วนะครับ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ฟ้าเปิด จะเรียกได้ว่าสร้างสรรค์ส่งเสริมส่งผลดีให้เงินไหลมาเทมานะครับ จะพลิกชะตาชีวิตอย่างไม่คาดฝันเลยทีเดียว เตรียมขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีใหม่เร็วๆนี้แบบ 100% นะครับ ซึ่งคนที่เข้ารอบนะครับมาใน คำทำนายนี้นะครับ มีทั้งหมด 6 ราศีนะครับ นั่นก็คือชาวราศีพฤษภ ชาวราศีเมษนะครับ ชาวราศีมีน ชาวราศีกรกฎ และก็ชาวราศีกัน รวมถึงชาวราศีสิงห์นั่นเองครับ ยินดีกับทั้ง 6 ราศีนี้ด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวโหรดวงนะครับ แล้วอยากให้เราไปอ่านข่าวของหมอดูท่านไหนนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มาได้นะครับ ครั้งหน้าจะเป็นข่าวของใคร อย่าลืมติดตาม อย่าลืมมาฟัง วันนี้ไปแล้ว บาย